สวัสดีครับ พบกัน อี พี สอง ครับ บ้านหลังแรกราคาหนึ่งล้านบาทครับ ห้าสิบเก้า อัพ KLEDLUB คนแก่ครับ อี พี นี้ไม่เห็นเจ้าของบ้านเนาะ เราไม่ได้ข้อคิดดีๆจากเขานะ แต่ลุงมีอะไรจะพยายามบรรยายให้ เข้าใจให้มากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นบ้านหนึ่งล้านบาทนะครับ อันนี้จ้างบริษัทรับเหมาก่อสร้างทำนะ ทำง่ายๆครับ ลงจอดรถเข้ามาก็เป็นห้องรับแขกเลยครับ ห้องรับแขกก็ กว้างประมาณสามเมตร คูณสามเมตรครึ่งนะ บรรยากาศโดยรอบก็เจาะผนังให้เยอะ เพราะว่าต้องการ เห็นทิวทัศน์ที่เป็นทุ่งนาด้านหน้านะครับ ด้านหน้ากับด้านข้างเป็นทุ่งนานะครับ แต่คิดว่าอีกหน่อยก็คงเป็นบ้านจัดสรรหมดนะ อีกประมาณสิบปีลุงว่า อันนี้เพดานก็ เจาะเป็นช่องขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องการให้มันกว้างขึ้นนะ ก็อยู่กันง่ายๆนะ ก็พื้นเป็นแกรนิโต้นะ สมัยก่อนนี่นิยมกันมากนะ อันนี้ เข้ามาก็สองข้างก็เป็นห้องนอนซ้ายขวาเนาะ เดินไปก็ไปทะลุกับห้องครัวนะ ก็ทำง่ายๆ เป็นบ้านขนาดสามห้องนอนเนาะ แต่ว่าอยู่กันแค่สองห้อง อีกห้องนึงเป็นห้องเก็บของนะ ที่อยู่ด้าน ซ้ายมือในสุดนะ อันนี้ส่วนทำกับข้าวนะ อันนี้ ข้อพลาดก็คือตรงที่วางเตาแก๊สไม่ได้ปูกระเบื้องนะ ที่จริงต้องปูอีก อย่างน้อยประมาณห้าสิบเซนเนาะ เพราะว่ากัน กันอาหารไปกระเด็นโดน ผนังบ้านนะ มันทำความสะอาดยากนะ คราบน้ำมัน อันนี้ อันนี้ถ้าจะประหยัดลุงคิดว่าเราจ้างผู้รับเหมาเป็นช่วงๆนะ น่าจะประมาณหกแสนได้อยู่ลุงว่า จะประหยัดไปอีก ประมาณสามแสนนะ คือจ้างทำโครงสร้าง แล้วก็ก่อฉาบ แล้วก็ทำสีทำหลังคาเงี้ยไม่แพงนะ อันนี้ อันนี้ส่วน ส่วนพื้นก็ ถ้าเราทำเองนี่ลุงว่าน่าจะ น่าจะไม่ใช่แกรนิโต้เนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะ ก็เข้าไป ก็เป็นโซนแห้งเปียกเหมือนกัน แยก ประตูเนี่ยน่าจะเป็นบานสำเร็จเนาะซื้อมา เอามาใส่ อันนี้ให้ดู ส่วนกั้นโซนแห้งเปียกนี่มันเตี้ยไปลงว่าลองลองไปดูบ้านหลังราคาสาม สามแสนเจ็ดนั้นเขาจะกั้นสูงเนาะ คือให้พ้นให้พ้นหัวพ้นศีรษะ อันนี้ก็ใส่พวกฝักบัวอะไรพร้อมนะใส่ เครื่องทำน้ำอุ่น แต่พวกนี้ ฝักบัวใหญ่แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ ในส่วนที่ น้ำประปามาไม่ค่อยถึงนี่บริเวณนี้ไม่ค่อยแรงนะตอนเย็นมานี่โหแทบไม่ไหล จะต้องมี แท้งสำรองน้ำนะแล้วก็มี มีปั๊มอีกตัวหนึ่งไว้ดันให้น้ำมันแรงนะไม่งั้น พวกนี้ไม่ค่อยทำงานนะ เพราะมันต้องอาศัยแรงดันน้ำนะ ในส่วนนี้ถ้าจะแก้ก็คือลุงว่าเสริมได้นะใช้พวกอะคริลิกอะแผ่นพวกพลาสติก หรือไม่ก็ เป็นกระจกฝ้าก็ได้นะมามาติดนะเสริมโครงเข้าไปนิดนึง ก็น่าจะโอเคอยู่ ข้อเสียของจ้างผู้รับเหมานี่ คือเวลาเราเซ็นสัญญาเราไปแล้วเราจะมาแก้ไขทีหลังมันยากแล้ว ก่อนที่จะ เซ็นสัญญานี้เราต้องอ่านให้เข้าใจก่อนนะว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อันนี้เข้ามาก็ อันนี้จากห้องครัวเข้ามาก็เป็นห้องนอนเนาะ อันนี้เป็นห้องนอนที่ มีห้องน้ำในตัวนะอีกห้องหนึ่งไม่มีนะ ก็อยู่ง่ายๆ เห็นไหมข้อเสียของการมีห้องน้ำในตัวก็คือเราจะเสีย หน้าต่างไปบานหนึ่งนะ ตามที่ลุงรู้มาเขาบอกว่าห้องน้ำนี่เป็นส่วนที่มีเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคมากที่สุดนะ ถ้าเป็นภูมิแพ้นี่เขาบอกว่าไม่ควรที่จะมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนนะ เพราะว่าพวกเชื้อพวกนี้เรามองไม่เห็นตัวเนาะ แต่อย่างลุงนี่ลุงเอาไว้ข้างนอกนะห้องนอน ห้องนอนลุงจะไม่มีห้องน้ำนะ ก็สะอาดดีนะ แต่เหนื่อยหน่อย <laughs> อาบแล้วต้องมาทำความสะอาดห้องนอนห้องน้ำอีก เพราะว่าห้องนอนนี่ก็ เราต้องเช็ดตัวจากในห้องน้ำให้แห้งก่อนแล้วถึงจะออกไปห้องนอนเนาะ ไม่งั้นพื้นก็จะ ไม่สะอาด อันนี้ก็เสริมได้นะ ที่มันเตี้ยๆเนี่ยกันน้ำกระเด็นออกมา เห็นไหมสูงมากฝักบัว ไอ้ตรงที่เราลาดเราลดตัวนี่มันกระเด็นอยู่แล้วว่าตัวเราสูงกว่าลุงคิดว่านะ อาจจะไม่จริงก็ได้ อันนี้วิธีแต่ง ให้มันสวยก็คือเพิ่ม เพิ่มเมตัวนั้นเข้าไปสีทองนะครับ ก็สวยได้ อันนี้อีกห้องหนึ่งนะห้องนอน ฝั่งตรงข้ามกันอันนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะ เห็นไหมพอไม่มีห้องน้ำในตัวแล้วมันจะสามารถเพิ่ม พื้นที่ของ หน้าต่างได้สองด้าน ลมจะถ่ายเทได้ดี อันนี้เขายังไม่มาอยู่อาจจะไม่มีเตียงก็ได้แต่ลุงชอบแบบนี้มากกว่า อันนี้เขาเป็นช่างนะเขาทำจุกจิกจุกจิกเขา เอาเฟอร์นิเจอร์เก่าอะไรมา มาทำใหม่ ตู้ตอนนี้ลุงนึกว่าเขาซื้อมาเขาบอกไม่ได้เอาอันเก่ามาแล้วเปลี่ยนไม่อาจใส่ ดูแล้วเหมือนไม่จริงมาก อันนี้ห้องเก็บของนะ เห็นไหมห้องเก็บของมี มีหน้าต่างสองบาน <laughs> ถ้าเป็นลุงนี่ลุงจะมานอนห้องนี้แหละเพราะว่าลมมันถ่ายเทดี อากาศมันถ่ายเท เห็นไหม อันนี้เขาขายขนมนะเขาถึงได้บ้านหลังนี้อยู่ ออกมาจากห้องเก็บของก็เป็นห้องครัว ห้องครัว ก็อยู่กันง่ายๆนะ เห็นไหมตรงประตูออกหลังบ้านเอาเอาถังนี้เอาฝาบางๆมาวางไว้นะ น้ำหนักที่เราขึ้นลงบันไดนี้มันแรงอยู่แล้ว อันนี้ถ้าเป็นลุงก็ไม่ทำเนาะเพราะว่านี้มันเป็นทางเดินแคบๆแล้วเอาก๊อกน้ำมาไว้ตรงนี้นะ ถ้าไม่ระวังก็จะชนเอาแล้วอีกอย่างนี้ สีของบ้านมันจะเปื้อนนะ เพราะว่ามันชื้น เห็นไหมมีห้องน้ำข้างนอกข้างในติดกัน เขาทำแบบประหยัดไงคือให้มันแฝดติดกันเข้าไว้นะ เพดานก็ทำง่ายๆเนาะ ก็ให้ลมร้อนมันออกมาได้บ้าง โอเคนะบ้านหลังนี้ก็ทำง่ายๆเนาะ ก็ไม่มีอะไรมีทางเดินล้อมรอบนะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เห็นทุ่งนาเห็นไหมมีทุ่งนาสองด้านอันนี้อากาศดีนะ อันนี้เขาซื้อไม่แพงที่แปลงนี้นะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ